วานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์พลุระเบิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีรวมถึงพบปะให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตที่วัดโรงช้างอำเภอเมืองสุพรรณบุรีโดยเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม คนซึ่งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตได้สนับสนุนการระงับเหตุการณ์จัดเจ้าหน้าที่ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยปฏิบัติการระงับเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างทันท่วงทีพร้อมสั่งการให้จังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติส่วนการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วอาทิกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มอบเงินช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินครอบครัวละ สามพัน บาทสำนักงานประกันสังคมมอบเงินบำเหน็จชราภาพให้แก่ทายาทผู้ประกันตนที่เสียชีวิตมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ช่วยค่าทำศพ หนึ่งหมื่น บาทและเงินช่วยเหลือจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานนอกจากนี้ยังมีเงินช่วยเหลือจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเงินสนับสนุนจากกระทรวงยุติธรรมตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายพิจารณาช่วยเหลือรายละไม่เกิน สองแสน บาทและเงินช่วยเหลือจากท้องถิ่นรายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าได้สั่งการให้ตั้งศูนย์วอร์รูมและระดมสรรพกำลังทุกหน่วยงานทั้งทีมสหวิชาชีพนักจิตวิทยาเข้าเร่งช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเร็ว
ทั้งนี้ผมได้ขอให้ทางเลขานุการรัฐมนตรีและปลัดกระทรวงครับตั้งศูนย์วอร์รูมของกระทรวงพม.และระดมกำลังทั้งหมดครับทุกหน่วยงานของกระทรวงพม.ทั้งวันโฮมนักสหวิชาชีพนักจิตวิทยาเร่งเข้าเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากความเดือดร้อนในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บและที่สำคัญการซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายจะมีเงินงบประมาณจากหลายหน่วยราชการคาดว่าจะมีเงินสนับสนุนไม่ต่ำกว่า สามแสน บาท
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวเพิ่มเติมถึงเหตุการณ์ครั้งนี้มีเยาวชนอายุ แปด ปี สิบหก ปีและ สิบแปด ปีต้องสูญเสียพ่อแม่ซึ่งมูลนิธิบรรหารแจ่มใสศิลปอาชาจะดูแลเรื่องการศึกษาของเยาวชนทั้งสามคนอย่างเต็มที่นิตยา คุณสิม รายงาน